And now it feels like we just can't stop anymore.
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ TomieGamer กันอีกแล้วนะผม โอเค วันนี้อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ใน 0.13.1 นะครับผม นะ วันนี้อยู่กับคุณ
จะฟรีครับ
โอเคครับ เราจะมา ตะลุย หรือเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ พอดีเดินไปเดินมาแม่งก็เจออยู่ตรงนี้เลยนะครับ แม่งสวยป่ะ นะ โอเคเดี๋ยวผมปรับนั่นก่อน แม่งเริ่มแหลกละ โอเค อันนี้ก็เป็นตอนที่1แล้วครับผม ตัดต้นไม้ครับ ชึบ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  โอเค
หาโต๊ะคราฟกัน
โอเคครับ ชึบชึบ ใน 0.13.0 หรือ.1 นี่ ผมก็ไม่ได้รีวิวนะผม เพราะผมลืมนะครับ มันออกไปแล้วล่ะนะผมจะให้ทิ้งลิงก์ไปให้นะครับ โอเค <coughs>
บ้านไม่มีทางเข้าอ่ะ
บ้าน NPC เหรอ
ครับผม แล้วก็ไม่มีโต๊ะคราฟอีกด้วย
ก็หาในห้องตานั่นอะไอห้องสมุดอะ มันจะมีอยู่ โอเค
แต่หมู่บ้านนี้มันมีห้องสมุดแต่เมื่อไหร่
ได้ไม้แค่นี้ก็พอแล้ว โหแม่งสวยว่ะ ชิดเด้แม่งมีบ้านอยู่ตรงนั้นด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วกูจะขึ้นยังไงประเด็น <coughs> โอเค ขี่ปึ๊บชึบชึบชึบ เจอไหมกล่องคาบอะ
ไม่เจอ
มันต้องมี หลังใดหลังหนึ่ง น่าจะเป็นหลังนี้แหละ
คาเบงซะแล้วแหละ
อ้าวเฮ้ ไม่มีเฮ้อะไรเลย โอเค แล้วมันหายากจังวะ
เราสร้างบ้านกันพาร์ท2ครับ
ครับ part 2เราจะสร้างบ้านนะครับ อันนี้ก็แค่แบบ เดินเล่นเฉยๆนะครับ ไอ้ข้างล่างไม่มีถ้ำด้วยเว้ย โอเค เฮ้ย NPC แม่งปิ๊งรักกันว่ะ ผมว่านะ
อืม
จะมีโกเลม ผมว่าน่าจะมีโกเลมนะผมว่า แบบถ้าเกิดแบบ NPC 10 ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่นะครับ เอาเฮ้ย
ไม่น่าจะมีนะครับ
น่าจะมีอยู่นะครับ
ไม่ครับ
มีครับผม ปึ๊บ
เคยเห็นเหรอ
ปึ๊บ เคยในคอม
แต่นี่มันในโทรศัพท์ครับ
ครับครับ โอเคครับ เราก็คราฟดาบไปก่อนนะ แล้วก็ไปหาเนื้อหมู นะครับ โอเคแล้วผมว่าไปหาเนื้อกระต่ายดีกว่านะ เพราะว่ามันมีแล้วครับตัวเกมเนี่ยมันมีแล้ว อุ้ยอุ้ยแครอทของโปรดผมเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอาแดกก่อนครับ เพิ่มทีละหนึ่ง เอา โอเค เราต้องปลูกแทนนะครับ ชึบ ว่าไปหาแกะก่อน แกะอยู่ตรงนู้นอะอยู่ตรงจุดเกิดของเรา โอเค ชึบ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  โอ้ เจอกระต่ายแล้ว ตัวน้อยซะด้วย ในที่สุด
คุณอยู่ไหนครับ
ผมก็อยู่ตรงโซนป่า นี่ครับ คุณเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นอะตรงนั้นอะกระต่ายนั่นอะ เฮ้ย เฮ้ยมันตัวน้อยอะ
ชิบไก่แล้วแมปไม่โหลด
มันตัวน้อยอะครับ ฆ่าไม่ได้ โอเค อ้าว
แมปไม่โหลด
แมปไม่โหลดแล้วครับ
โอเค เข้าใหม่อย่างไวเร็ว
ผมว่าเราต้องรีบหาเตียงก่อนนะครับ ไม่งั้น จะเซฟ ไม่ได้นะฮะ เผื่อตายแล้วไปเกิด
นู่นไงแกะตัวนั้น
นะครับ ผมขึ้นไปหาข้างบนก่อน เผื่อมี อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแกะแล้ว เห็นแกะแล้ว อุ้ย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  โอ้โห มันมีหมู่บ้านอีกตัวหนึ่งครับ มันมีหมู่บ้านอีกอันนึงครับ
ไหนครับ
ฝั่งเราทางเกิดครับผม อุ้ยแม่งเจอแจ็คพอตว่ะ เฮ้ย เจ๋งอะเว้ย เรียบร้อย ไหนครับโมเจฟี่ ตรงไหนเนี่ย ทึบ
ขุดหินอยู่ครับ
ทึบ อุ้ย ตกไปสักไกล โอเค เฮ้ย แม่งไม่มีทางเข้า ชึบ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ชึบ ชึบ แม่งเจอหมู่บ้านเลยอะ สองหมู่บ้านเลยอะ แจ็คพอตเลย เคบ ชึบ ชึบ ชึบ
โอเคครับ
คุณเจฟฟี่ คุณว่าคุณหาแกะเองดีกว่านะ
ฮะ
คุณว่าคุณหาแกะเองดีกว่า
ไม่ครับ
ผมหาให้ครับ ไม่เป็นไร อยู่แถวๆนี้แหละ ชึบ ชึบ เราจะแบบอยู่บ้านหลังไหนก่อนครับ
บ้านซีครับ
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ มันหมายถึงอยู่บ้านหลังไหนก่อน หรือแบบสร้างไปเลย
เดี๋ยวผมไปดูหมู่บ้านนั้นดีกว่าวะ
ลองไปดูดิ เอาครับ เริ่มหิวแดกแล้วฮะ โรคหิวกำลังมานะครับตอนนี้
ฝั่งไหน
ไม่อยู่ตรงจุดเกิดแล้วอะ แล้วก็หันหลังไปเฮ้ยกระต่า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 ย เฮียจับยากยัง อย่างนี้ต้องใช้ด้วยแครอทนะครับผม กระต่ายนี่เวลาเลี้ยงต้องเลี้ยงด้วยแครอท โอเคโอเค
ตรงไหนครับเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นยังล่ะ อู้มาอย่างแรง
โอเคครับมาพักอยู่หมู่บ้านนี้ดีกว่า
ฮะ ตกลงคุณจะเอาหมู่บ้านไหนกันแน่เนี่ย
หมู่บ้านนี้ โอ้บ่อลาวาทั้ง3บ่อเนี่ย
วีมีสิทธิ์ได้ไป นรกได้นะครับ
3บ่อด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหคุณแม่งไปตั้งไกลโยมหาคนแก่ให้ก็ได้อะ ชึบชึบชึบ โอ้แกะเจอตัวหนึ่งละโอเคครบแล้วครับผม เฮ้ย เรียบร้อย โอ้สองบ่อเนี่ย คุณไปหาบ้านที่มันมีสแลบวางข้างบนเนี่ยมีไหม ไม่มีเหรอ ไอ้เชี่ย แม่งไม่มาให้กูเลย
นี่ไงเจอห้องสมุดแล้ว นี่ไง
โต๊ะครับ
โต๊ะคำตำนาน
โอเคมาผมครับเตียงให้
ครับ ดาบ
อ้าว
โอเค
เรียบร้อย
ไปตัดไม้แป๊บ
โอเคแล้วก็ทำที่ขุดปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวชึบ เอาขวานไปด้วยครับเผื่อตัดไม้โอเคป้าย
เอ้ยมีน้ำตกด้วยครับแถวนี้
มีน้ำตกด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อผมเห็นแล้วตรงนั้นอะ เนี่ยตรงเนี้ย โอเค เก็บข้าวดีกว่าป่ะ อู้ sorry ครับเก็บมาเองนะฮะ โอเค ใส่เมล็ดซีดไว้ ผมว่าแม่งอุดมสมบูรณ์ดีว่ะ
โอ้หมู่บ้านไอ้บ้านอะไรเนี่ยอยู่ในน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านดำดินหรือเปล่าวะ
บ้านดำน้ำ
ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
โอเค
น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ
อ้าวแล้วทางกลับบ้านเราไปทางไหนวะเนี่ย หายละ
ทางเข้ามันฝังอยู่ในดิน
ผมไป คุณจะอยู่บ้านหลังไหนล่ะ
บ้านนี้มันมีโต๊ะคราฟอ่ะ
โอเค
เนี่ยผมเจอแล้วเนี่ย
โอเค ผมได้เปิดไฟไหมวะ ได้เปิดสุดติ่งแล้วตอนนี้
นี่หลังนี้
โอเค
กลางคืนละ
ชึบชึบ
คุณครับรีบเข้าบ้านนะ
คืนแล้วครับ
ครับ
โอ้ยผมยิ่งกลัวมันเตอร์อยู่ โอเคหลังนี้ เอาบ้านหลังไหนที่มันมีโต๊ะคราฟน่ะเหรอ
ครับ
โอเค จัดที่ผมด้วย โอเค ตรงไหนดี ชึบ ชึบ ผมหลับก่อนละ คุณมานอนเร็วๆ โอเค โอเค มา เดี๋ยวเราค่อยขยายบ้านนะครับ อยู่แบบเล็กๆ น้อยๆไปก่อน นะ เดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นก็คือไก่ เดี๋ยวเราลืมกินแอปเปิลน่ะ อร่อย คุณมีถ่านไหมครับ
เรียบใช้ไปแล้ว
อ้าว
หมดไปกับเหล้ายา
โอ้โหเอ้ย ทำไงเนี่ย
ต้อง ใช้
ใช้ไม้ซะแล้วล่ะ
บ่อลาวาให้เป็นประโยชน์ครับ
ชิปชิป ถ้าเกิดเราเจอเหล็กอะนะ
ใช้บ่อลาวาสิ
โอเค pork chop ชึบ เรียบร้อย หมดแล้วเหรอ โอเค
ว้าว
โอ้โห ข้าวเยอะจัง เป็นดงครับตอนนี้ ชึบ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  เก็บแม่งมั่วไปละ
ไม่วางต้นไม้ได้เลยครับ เฟี้ยว
ให้มันวางได้ด้วยเหรอ
ครับ มันแบบใหม่ครับ
มันติดน้ำ ไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
รอดูมันจะโตไหม
ถ้าเกิดโตนี่ ผมต้องแคปเจอไว้ซะแล้วล่ะ โอ้โห ขอให้แบบเราเจอเหล็กไวๆนะผมว่า โอเค
เหล็กมันจะอยู่ใกล้ๆเนี้ยลาวา โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหรอ
อะไรครับ
เกือบเดินลงไปแล้วไหมล่ะ มันมีลาวาอยู่ใต้เนี้ยเต็มเลยอะ
อุ้ย ยังไงแล้วเนี่ย เราต้องระมัดระวังครับผม ในการกดชิปหรือย่อนั่นเอง ผมนี่กลัวแบบสักพักใหญ่เลย แล้วเราจะขุดเหล็กยังไงล่ะเนี่ย
มีทางเดียวครับ
โอเคครับ แล้วก็ขุดแบบนี้ อีเหี้ยแม่งเสี่ยง อือหือ
น้ำยอกต้องเอาน้ำบงครับ
อุ้ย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 แม่งได้4อัน หรือเราขุดไปเองวะ
น้ำยอกต้องเอาน้ำบง
ชึบ อุ้ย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  เหี้ยเกือบโดน
โอ้ยเลยจักนะ
อือหือ
ผมจะทำบ่อลาวาให้
โอเค เฮ้ยกระต่ายเมื่อไหร่จะมาสักทีวะ อยากกินเนื้อกระต่ายเต็มทีละ ทำไมแถวนี้มันแกะเยอะจังวะ
แกะมันแสดงว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะ
ดูดิแม่งอย่างโล่งอ่ะ
นี่นะครับ
โอเค
แสดงถึงการสมบูรณ์ของธรรมชาติ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตกลาวานะครับ เฮ้ยคุณอย่าเอามาอยู่ใกล้บ้านดิ เดี๋ยวแม่งก็เจอเผากันหมดหรอก โอเค ตอนนี้เราก็พยายามหาเนื้อกระต่ายนะครับผม ชึบชึบ
ตัดไม้แป๊บ
อยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ย <coughs>
มันจะอยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่าเท่านั้นครับ
มันหายากนะเนี่ยกระต่าย เมื่อกี้มันก็ยังเจอแต่ว่ามันตัวน้อย โอเค คุณเจ็บอยู่ไหนเนี่ย
ต้นไม้ครับ
ตัดไม้นะครับ ชึบชึบชึบ
ครับกลับบ้านกันดีกว่า
โอเค จำไม่ได้แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และก็แชร์กันด้วยนะครับผมนะครับ